ตอนนี้เธอรู้แล้ว ตอนนี้เธอรู้ Now you know.
สวัสดีครับ Now You Know ครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีรายงานการพบซากกระดูกคนยักษ์ โดยพบมากมายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ หนังสือพิมพ์ในสมัยก่อนมีข่าวเกี่ยวกับการพบกระดูกคนยักษ์มากมาย โดยมีครั้งหนึ่ง อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนดังของสหรัฐยังเคยพูดถึงยักษ์ไว้ ตอนไปเยี่ยมชมน้ำตกไนแองการาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด มีใจความว่า สายตาของยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งมีกระดูกกองเต็มอเมริกา จ้องมองไปที่ไนแองการาเหมือนที่พวกเราทำอยู่ในตอนนี้ แสดงว่าเคยมีรายงานการพบกระดูกยักษ์อยู่ทั่วอเมริกาจริงๆ และหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญอีกชิ้นก็คือ มัมมี่ที่พวกเขาให้ฉายาว่า Love Rock Giant ซากมัมมี่เพศชายสูงกว่า สาม เมตร มีคนซื้อมันมาแล้วออกเดินสายโชว์ทั่วประเทศให้คนได้เห็นแบบไม่มีอะไรปิดบัง ก่อนที่ในที่สุดจะถูกสถาบันสมิธโซเนียน สถาบันการศึกษาและพิพิธภัณฑ์ที่ได้ทุนจากรัฐบาลซื้อไปด้วยราคาแสนแพง แต่ต่อมาสถาบันออกมาบอกว่ามันเป็นของปลอม ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ก่อนซื้อไม่มีการตรวจอะไรเลย แล้วถ้าปลอมจริง ทำไมไม่ออกมาแถลงว่าตรงไหนที่ปลอม และปล่อยให้ตัวคนร้ายลอยนวลเนี่ยนะไม่แจ้งจับ นี่เก็บเข้ากู่ซะงั้น ไม่ออกมาให้คนดูอีกเลย เออ ก็มีอย่างนี้ด้วยนะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องเราดีกว่าครับ เจ้ามัมมี่นี่แหละครับ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเราในวันนี้ มันถูกค้นพบในรัฐเนวาดา ซึ่งอยู่ภาคตะวันตกของสหรัฐ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย มีชนพื้นเมืองอเมริกันเผ่าไพยูต เผ่าโชโชนี และเผ่าวาโซอาศัยอยู่ และเผ่าไพยูตเนี่ย มีประเพณีการเล่าปากต่อปาก ที่พวกเขาจะเล่าให้ผู้ตั้งถิ่นฐานผิวขาวยุคแรกฟังเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของยักษ์ผมแดง หรือที่บรรพบุรุษของพวกเขาเรียกว่าซิเตคาต่อมาก็ได้ถูกบันทึกไว้เป็นหนังสือ ชื่อ Life Among Paiute Their Long and Claim ของซาร่าวินเนมักกาฮอปกิน ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งผู้เขียนนะครับ เป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าชาวไพยูตนั่นเอง ในหนังสือพูดถึงการทำสงครามกับพวกซิเตคาจากทางเหนือที่เป็นยักษ์ พวกเขามีผมสีแดง ไม่เป็นมิตร ดุร้ายและกินเนื้อคน ไม่ใช่ตำนานหรือว่าฟังจากคนรุ่นก่อนเล่ามานะครับ แต่พูดถึงประสบการณ์จริงของเธอเลย และยามเวลาที่มีคนเชิญเธอไปพูด เธอก็มักจะสวมชุดอินเดียนแดงที่ตรงคอมีเครื่องประดับที่เธอบอกว่าทำมาจากผมของพวกซิเตคา พวกซิเตคามาจากเกาะอันห่างไกล โดยการข้ามมหาสมุทรบนแพที่ใช้สร้างโดยต้นทู จึงถูกเรียกว่าซิเตคา ซึ่งหมายถึงผู้กินทูในภาษาไพยูต ตำนานเล่าว่าซิเตคาทำสงครามกับไพยูตและชนเผ่าใกล้เคียงอื่นๆทำให้เกิดความหวาดกลัวและหายนะ ในที่สุดหลังจากหลายปีแห่งความขัดแย้ง ชนเผ่าต่างๆก็รวมตัวกันเพื่อต่อสู้ และเริ่มทำลายล้างพวกซิเตคา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในบริเวณของถ้ำที่รู้จักกันในชื่อถ้ำเลิฟล็อก พวกซิเตคา ถูกไล่ต้อนจนต้องถอยร่นเข้าไปในหลบในถ้ำลึก และสุดท้ายถูกจุดไฟบริเวณปากถ้ำเพื่อลมควัน จนสุดท้ายก็ตายหมด เรื่องราวนี้อาจดูฟังเกินจริงและดูไม่น่าเชื่อ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีคนงานเหมืองคู่หนึ่งเข้ามาในถ้ำเลิฟล็อก เพื่อหามูลค้างคาวนำไปใช้เป็นปุ๋ย และสะดุดกับวัตถุแปลก แม้ว่าถ้ำแห่งนี้จะถูกขุดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แต่คนงานเหมืองไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งนำไปสู่การขุดค้นสถานที่แห่งนี้อย่างชัดเจนและยาวนาน แม้คนงานเหมืองจะทำลายสิ่งของในถ้ำไปเป็นจำนวนมากจากความไม่ตั้งใจ แต่นักโบราณคดีก็ยังคงสามารถดึงสิ่งประดิษฐ์ราวหมื่นชิ้นออกจากถ้ำได้ สิ่งของต่างๆได้แก่ ล่อเป็ด ตะข่าย รองเท้าแตะยาว สิบห้า นิ้วที่มีรอยสึกหรอ ตะกร้าซึ่งหลายชิ้นมีอายุมากกว่า สองพัน ปี มีก้อนหินที่ดูเหมือนมีรอยมือขนาดยักษ์สลักอยู่บนพื้นนั้น และที่บ่งชี้ว่าบันทึกของชาวเผ่าพายุตน่าจะเป็นเรื่องจริงก็คือ ปากถ้ำยังคงแสดงร่องรอยของเขม่าวไฟจากการถูกไหม้อยู่นั่นเอง บทความในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ยังรายงานการค้นพบโครงกระดูกยักษ์อีกสองโครงสูงประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตร ในทะเลสาบแห้งใกล้ๆกัน ซากศพเหล่านี้ได้รับการอธิบายว่าถูกทำมัมมี่ด้วยวิธีที่คล้ายคลึงกับมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณ ในหนังสือโกนิกาเดลเปรูของ เปโดรเซียซาเดเลรอน นักเดินทางชาวสเปน ในศตวรรษที่ สิบหก ได้บันทึกเรื่องราวของชาวเปรูโบราณเกี่ยวกับต้นกำเนิดของยักษ์อเมริกาใต้ไว้ใกล้เคียงกัน บอกว่าพวกยักษ์เดินทางมาทางทะเลด้วยแพที่ทำจากต้นกกตามแบบเรือใหญ่ บางคนสูงมากจนผู้ชายรูปร่างทั่วไปสูงแค่เข่าพวกนั้น ยักษ์ใหญ่แห่งเปรูและซิเตคา อาจเป็นพวกเดียวกันที่รอดชีวิตจากหายนะครั้งใหญ่ และพากันเข้ามาลี้ภัยในทวีปอเมริกาหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญต่างมีความเห็นไปคนละทาง บางคนบอกว่าขนาดที่ใหญ่อาจเกิดจากความใหญ่โตหรือสภาวะทางการแพทย์ บางคนกล่าวว่าประเพณีการฝังศพ หรือปัจจัยทางวัฒนธรรมอื่นๆ อาจมีอิทธิพลต่อรูปลักษณ์ของศพ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะระบุว่ากระดูกสัตว์หรือวัตถุอื่นๆ เป็นซากกระดูกของมนุษย์อย่างไม่ถูกต้อง ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของยักษ์ใหญ่ในถ้ำเลิฟล็อก ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจ โดยผสมผสานโบราณคดี มานุษยวิทยา และนิทานพื้นบ้านเข้าไว้ด้วยกัน วันนี้ก็ขอเปิดตัวหัวเรื่องยักษ์เบาๆ สตาร์ทกันที่เรื่องที่อเมริกาก่อนนะครับ เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆสำหรับใครที่ชอบเรื่องยักษ์ แล้วเพื่อนๆครับคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องยักษ์ มันเคยมีจริงไหม ถ้าเคยมีเนี่ย แล้วหลักฐานไปไหนหมด หรือถ้าไม่เคยมีทำไมถึงมียักษ์ปรากฏอยู่ในตำนานทั่วโลก รวมถึงภาพในสถานที่ต่างๆอีก จะคิดแบบไหนก็ไม่ผิดครับ มาร่วมไขกุญแจและต่อจิ๊กซอว์ไปพร้อมกันกับพวกเรา Now You Know.